อันนี้ต้องเอาหัวเทียนออกเลยเหรอ
ต้องเอาออกครับ ก็คือเราวัดผ่านห้องเผาไหม้โดยตรงเลย
อ๋อครับ
แต่โดยปกติเวลาการ test ก็อย่างนี้ครับ
ต่อเข้าห้องเผาไหม้โดยตรง
ใช่ครับ เหยียบคันเร่งให้สุดแล้วสตาร์ท สตาร์ท เอา อ๋อ อ๋อ นี่สูบหนึ่ง สูบ อ๋อ นี่สูบสอง เดี๋ยวผมเปิดกราฟให้ดูแต่ละจุด ครับ อ๋อ นี่สูบสาม อ๋อ นี่นะครับ สี่สูบ แรงอัดอยู่ที่ประมาณสาม สามสิบ โดยประมาณ ช้าหน่อยเพราะมันมันข้น แต่เวลามันไปผสมกับน้ำมันแล้วมันได้อุณหภูมิความร้อนแล้วมันก็จะกลืน แล้วมันจะเข้าไปเคลือบ มันค่อนข้างจะจะนั่นกว่า smooth กว่าแล้วมันจะเกาะมันจะเกาะเกาะเนื้อเนื้อโลหะกับไอตัวเนื้อชิ้นงานที่ที่มีการเสียดสีที่มีการหมุนน่ะ มันจะเข้าไปเคลือบได้ดีกว่า ก็รถรถผม เบนซ์ตัวเก่าหนึ่งสองหกตัวเก่าอ่ะเครื่อง วี แปด ผมก็เติม จากเสียงดังอ่ะที่ไอตัวไฮดรอลิกวาล์วที่มันเคยดังแก๊ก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  เติมไปกระป๋องแล้ววิ่งยาวไปนะกลับมาเงียบ เงียบลงแล้วเวลาแตะเวลาเราเติมคันเร่งอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน smooth ขึ้น เหยียบคันเร่งเหมือนเดิม พ่อ
เราตอนแรกเอาหัวนี้ก่อนนะ
ไม่เนี่ยนี่สูบหนึ่ง
สูบหนึ่งใช่ไหม
ไล่ตั้งแต่สูบหนึ่งไป เดี๋ยวให้ดู
Wording ที่ต้องใส่เป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็นวิชาการด้วยนะ
สองเอ้า
เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องไฟฟ้าผมก็เลยงงๆอยู่เพราะถ้าเกิดแบบเออปุ๊บกดได้
พ่อ ขึ้นมา
ขึ้นมา
เดี๋ยวเทียบดู สามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้แต่ว่า
ทำไม่ทันเลย
แต่ว่ามันจะวัดคือถ้าไม่คำนวณเนี่ยมันจะ convert เป็น พี เอส ไอ มันจะเห็นชัด
พ่อ ดีขึ้น
ขึ้น ขึ้น
ขึ้นทุกสูบ
ขึ้นทุกสูบ ขึ้นเยอะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอคำถามเลยมันคืออะไรพี่
พ่อ ดูเลย
ไอ้แข่ง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกัน
แข่งพวกคาขับพวกอะไรมันเริ่มเยอะใช่ไหมไอ้
โอ้ยไปหมด
อ่ะดูครับ
พยายามจะไปหมด
สามสิบอัพทุกหัว
เพิ่มขึ้น
ประกอบเลยครับ